ช่วงนี้ยุงเยอะกันนะคะ เรามาทำยากันยุงใช้กันดีกว่าค่ะ สูตรนี้ทำง่ายๆจากธรรมชาตินะคะ ปลอดภัยไร้สารพิษค่ะ ปลอดภัยทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะ สวัสดีค่ะภู พิค เมืองหละปูนนะคะ วันนี้เราจะมาทำยากันยุงกันดีกว่านะคะ สูตรนี้ทำได้ง่ายๆค่ะ เพียงแค่ใช้ใบกระเพรานะคะ จะใช้เป็นดอกเป็นใบได้หมดเลยนะคะ ในบางคนก็ใช้ใบกระเพรามาไล่ยุงโดยการนำมาวางไว้ใกล้ๆตัวนะคะ ก็จะมาขยำขยำขยี้ขยี้ให้น้ำมันกระเพราออก ก็จะไล่ยุงได้เหมือนกันค่ะ แต่สูตรนี้ของเรานะคะ เราก็จะจุดเทียนไว้ในถ้วยแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำกิ่งกระเพราใบกระเพราที่เราตัดมานะคะ ใส่ลงไปค่ะใส่ไปทีละใบทีละกิ่งนะคะ ใส่ไปเบาๆค่ะ ให้ควันของใบกระเพราค่อยๆออกมาเพื่อไล่ยุงนะคะ ในสูตรนี้แนะนำให้จุดตอนค่ำๆตอนเย็นๆช่วงที่ยุงชุกๆกันนะคะ เพราะว่าสามารถไล่ยุงได้ค่ะ จุดแค่ สองถึงสาม นาทีก็สามารถไล่ยุงได้ทั้งคืนแล้วละค่ะ ควันจากใบกระเพราก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ มีกลิ่นหอมของน้ำมันจากกระเพราค่ะ ก็จะมีความปลอดภัยนะคะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่แล้วก็สัตว์เลี้ยงค่ะ เป็นสูตรโบราณนะคะ สูตรนี้ ช่วงนี้ไข้เลือดออกกำลังมาแรงเลยนะคะ ดูแลตัวเองด้วยค่ะ แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักนะคะ จะได้ปลอดภัยค่ะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องภู พิค เมืองหละปูนด้วยนะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละอลำพูนเนอเจ้า